โชว์นี้เลย
อ่านยังเริ่มเอาใหม่
เริ่ม
สวัสดีครับวันนี้ก็ มาที่เชียงรายนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จมาก อันนี้ลูกค้าไม่ยอมโอนเงินนะครับ จ่ายเป็นเงินสดๆให้นะครับ อันนี้ก็ เหรียญที่ได้มาจากตู้นะครับ ก็ถือว่า กองนี้ก็ประมาณเกือบ50,000นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีโอนมาอีกเยอะนะครับ พี่สาวบอกอะไรนะครับสมาชิกเราหน่อย
ก็อยากจะบอกว่าต่อให้คุณไม่ต้องมีเงินเยอะนะคะเราก็เอาเงินที่เรามีอยู่ เจียดเงินมานิดนึง เอาเงินมาต่อเงินนะคะ จากเงินไม่กี่ร้อย ไม่กี่หมื่น เราสามารถทำให้ได้เป็นหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านค่ะ ใช้เงินทำงานค่ะ
ใช้ตู้ทำเงิน
มีเงินสดๆนะครับ วันนี้เพิ่งรับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นไงบ้างพี่น้ำ
เศรษฐีเหรียญ10ค่ะ ต่อไปนี้เราจะพกเหรียญเพราะเราธุรกิจเราเงินหนักมากนะคะ เงินหนักจริงๆค่ะ ธุรกิจเราเงินหนักค่ะ
สุดยอดนะคะ
โอเค
สร้างธุรกิจรายได้รายวันนะคะ
เดี๋ยววันนี้กลับกรุงเทพพรุ่งนี้พบกันนะครับ
ใครมีตู้ของตัวเองรวยค่ะ
เย้
โอเค